สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง ลาบงัวจ้ะพี่น้อง ลาบงัว เนื้อบดนะคะเนาะ เป็นเนื้อสับนะคะเนาะ ของประเทศเดนมาร์ก เขาจะมีเปอร์เซ็นต์น้อย เปอร์เซ็นต์มาก แต่อันนี้เปอร์เซ็นต์น้อยหมายความว่าไม่มีมันค่ะ เราสามารถเอามาทำลาบได้เนาะค่ะนะ เฮาบ่ต้องเอามาสับเอง ฝากเองค่ะ เขาสับมาให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็คือครึ่งหนึ่งแบ่งทำกับข้าวให้สามี แล้วก็ครึ่งหนึ่งเราก็มาทำอาหารเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้อง แบ่งกันคนละครึ่งนะคะเนาะ ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เรานึ่งแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ ฮ้อนๆ อยู่พี่น้องเนี่ยค่ะ ควันออกตัว อยู่เมืองนอกต้องประหยัดเด้พี่น้อง ต้องอยู่แบบ อันไหนประหยัดได้ก็ต้องประหยัดเนาะค่ะ ค่าครองชีพสูง โอ้ย น้อง ไปได้ลิปสติกมาใหม่ ซื้อสีมาไม่ถูกใจอะ ดูค่ะ มันอยากได้สีแดงแต่ออกมาเป็นสีออกช้ำๆ ยังไงไม่รู้เนาะพี่น้อง ซื้อมาแล้ว สีหยังกะทาโลดพี่น้อง บักพริก มาจวดๆ นำกันพี่น้อง หอม กระเทียมสดจ้ะพี่น้อง กระเทียมสดกลิ่นเขาจะไม่ค่อยแรงค่ะ สามหัว 20 โครนนะคะนะ ก็จะตกอยู่ มีหัวเล็กหัวใหญ่ เดี๋ยวกินเสร็จจะห่อปอเปี๊ยะ ห่อปอเปี๊ยะให้น้องเขยนะคะเนาะ เนื้อตัวนี้ไม่เหมาะกับการที่กินดิบ เพราะว่า เขาเรียกอะไร เปอร์เซ็นต์เขาแค่ 4 ถึง 7 นะคะเนาะ มันจะมีเนื้ออีกแบบหนึ่งที่เราเอามากินลาบดิบ เขาเรียกทาทาเนาะค่ะเนาะ เนื้อทาทา แต่ตามหาไม่ค่อยเจอค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยมีแล้วอะ หน้าร้อนสบาย ได้กินแต่ผักสดๆ ข้าวเหนียว แค่นี้ก็อิ่มพี่น้อง น้อยๆ ก็อิ่ม แพ็คไว้ แพ็คไว้ อยู่เมืองนอกมันต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ มันต้องรีบเร่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราทำงาน กว่าจะกลับถึงบ้าน กว่าจะได้กิน ทุกอย่างต้องเตรียมตัวสะดวก ถามว่าลำบากไหม ก็ไม่ลำบากนะพี่น้อง แต่เราไม่มีเวลาที่จะมานั่งนึ่งข้าวทุกวัน มันไม่ใช่ ชีวิตอยู่เมืองนอก มันต้องรีบ มันต้องเร่งพี่น้อง สิมาเอื่อยเอื่อยอยู่ไม่ได้เด้พี่น้อง แซ่บ พริก เผ็ดเผ็ด ป้าจะเอามาฝากจากเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ทำไมถึงได้กินอาหารน่ะ ทำไมมีพริกป่นไทยนู่นนี่นั่นของไทย โชคดีอย่างค่ะพี่น้อง เพราะคือเรามีพี่น้องอยู่ที่นี่เนาะค่ะน้อง ก็เหมือนกับว่า ป้าเนาะค่ะเนาะ ก็มีลูกพี่ลูกน้องเนาะค่ะเนาะ แกไปเมืองไทยบ่อย ก็มีอะไรแม่ก็ฝากมาให้ เรามีพี่น้องอยู่นี่ด้วยกันก็ดีครับน้อง มีอะไรก็ปรึกษากันเนาะ ไม่ไกลค่ะบ้าน เดินไป 5 นาทีก็ถึง เดี๋ยวแกก็จะกลับอีกแล้ว แซ่บเลยพี่น้อง กินไปคุยไป กินเสร็จก็จะไปห่อปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะ 50 ตัว ชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จ ตอนนี้กี่โมง อย่าบอกเลย เวลาเร็วแท้ 5-6 โมงแล้ว อิ่มพี่น้อง คำสุดท้าย กระเทียมสด กินกระเทียมได้น่ะดีเด้พี่น้อง หัวหอม มัดละ 7 มัดละ 20 มัดเบ้อเร่อ ผักไม่แพงค่ะหน้านี้ ซื้อกินได้สบาย อยู่ในเมืองค่ะ อยู่ในเมืองนี้ก็สบาย อยากกินแล้วก็ได้กิน เพราะว่ามันใกล้เนาะค่ะเนาะ เดินไปไหนก็มีแต่ร้านค้าค่ะพี่น้อง มาพูดถึงเรื่องลิปสติกอีกแล้ว ไม่ชอบสีเลยพี่น้องเลย จะไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้ทาแล้ว โอเคค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะ